ยินดีต้อนรับสู่ NK AutoReview ช่องของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์สุดหรูและรุ่นล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิว โรลส์รอยซ์ แฟนทอม 2025 รถซีดานระดับอัลตร้าลักชัวรีที่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความสมบูรณ์แบบเหนือระดับ รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมการอัปเกรดที่ทำให้แฟนทอมน่าประทับใจยิ่งขึ้นทั้งในด้านการออกแบบเทคโนโลยีและสมรรถนะ ดีไซน์ภายนอกของ โรลส์รอยซ์ แฟนทอม 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความสง่างามและความยิ่งใหญ่ กระจังหน้าอันโดดเด่นแบบ Illuminated Phantom Grille ให้ความรู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลเซอร์แบบใหม่ให้ความสว่างที่ยอดเยี่ยมและดีไซน์ที่ล้ำสมัย ตัวถังมีเส้นสายที่ดูเรียบหรูแต่ทรงพลัง และยังคงประตูแบบ coach door ที่เป็นเอกลักษณ์ของโรลส์รอยซ์ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถ สีตัวถังมีตัวเลือกใหม่ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า โรลส์รอยซ์ แฟนทอม 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.75 ลิตรทวินเทอร์โบให้พละกำลังกว่า 570 แรงม้าและแรงบิด 900 นิวตันเมตร ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง แม้จะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่แต่การขับขี่ยังคงให้ความรู้สึกเงียบสงบและหรูหราแฟนทอม 2025 ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Planar Suspension ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลราวกับลอยอยู่บนพรมวิเศษ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ล่าสุดทำให้รถคันนี้มีเสถียรภาพสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ โรลส์รอยซ์ แฟนทอม 2025 เปรียบเสมือนงานศิลปะที่ออกแบบมาเพื่อความสมบูรณ์แบบ วัสดุทุกชิ้นถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่หนังแท้ระดับพรีเมียมไปจนถึงไม้เนื้อดีและโลหะขัดเงา หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบ Bespoke รวมเข้ากับแผงหน้าปัดได้อย่างลงตัว Phantom Gallery ยังคงเป็นไฮไลท์สำคัญที่ให้เจ้าของสามารถเลือกออกแบบลวดลายภายในรถได้ตามต้องการ เบาะที่นั่งมีระบบอุ่นเย็นและฟังก์ชันนวดเพื่อความสบายสูงสุด เบาะหลังยังสามารถปรับเอนได้พร้อมโต๊ะทำงานและจอความบันเทิง ระบบเครื่องเสียงจาก Bespoke Audio มอบประสบการณ์เสียงที่สมจริงและหรูหรา โรลส์รอยซ์ แฟนทอม 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่ที่ทันสมัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนอกจากนี้ระบบ Night Vision และเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุรอบทิศทางยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โรลส์รอยซ์ แฟนทอม 2025 ยังคงเป็นสุดยอดรถซีดานหรูที่มอบความสง่างามเหนือระดับ สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ต้องการความเงียบสงบภายในห้องโดยสาร หรือผู้ที่ต้องการขับขี่ด้วยความมั่นใจแฟนทอมคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบแห่งโลกยานยนต์ หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตาม NK AutoReview เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์หรูและรุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันในวิดีโอถัดไป